เฮ้ยของใครวะเนี่ย เดี๋ยวนะพี่หนุ่ม
จ้า
อ่ะ
อ่ะพี่สาย
ครับ
ต้องเปลี่ยนตัวเองมาอยู่ในกองที่มีผู้หญิงบ้างเป็นไงบ้างของการทำงานในซีรีส์เรื่องนี้
ก็เกรงๆนิดนึงตอนแรกเพราะว่า แบบไม่ค่อยคุ้นกับบรรยากาศเพราะว่าเราไปอยู่กับแก๊งผู้ชายซะเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชาย
แต่ว่าก็โชคดีที่ได้เวิร์กช็อปกับน้องปันปันก่อนกับแพรวก่อนอะไรเงี้ยครับก็มีแบบละลายพฤติกรรมนิดหน่อย
มันมีความยากในการเข้า character ตัวละคร สำหรับพี่สาย
สำหรับอินดี้อ่ะไม่ได้รู้สึกว่ายากมากเพราะว่า อาจจะด้วยความแบบ มีความใกล้ตัวบางอย่างที่แบบเป็นเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับขับมอไซค์เกี่ยวกับอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบไม่ได้ปรับตัวยากมาก
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าแบบต้องกัดกันกับน้องแพรวอะไรเงี้ยในเรื่องอะนะฮะ
ครับ
เบื้องหลังเราฟาดฟันสนุกกันขนาดไหนในการถ่ายทำ
คือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเรื่องมายาทุกคู่จะดราม่ามีปัญหามีอะไร แบบทุกคนเลยแต่พอเราอ่านไปแล้วเราเจอกับแบบเวลาอินดี้เจอตัว เจอกับแพรวอ่ะ มันจะมีความแบบดราม่าคือหายไปเลยตีกันแบบไม่สนใจว่าใครจะทำอะไร มันก็จะเป็นอีกมูดหนึ่งเหมือนเป็นแบบว่าแวะให้คนหายใจจากดราม่าหน่อย
ความเป็นอินดี้ที่มอง
แล้วก็
เออ มองเขามันแตกต่างไหม
กับตัวเรา
กับตัวเรา
ตัวละครกับตัวเรา
กับตัว
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยมีบางมุมเฉยๆที่รู้สึกว่ามันต่างบ้าง
ไม่ค่อย อืม
กับ ต่างที่ก็คือ อาจจะเรื่องที่ปัญหาที่เราเจอหรือว่าเราช่วยตัวนางเอกเขาอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่ในจริงๆในชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้เจออะไรพวกนี้อยู่แล้ว
มันคล้ายเหมือนเวลาตัวละครอารันมองเจฟไหม
ไม่เลย
ไม่เลยคนละเรื่องเลยใช่ไหมต้องอีกมูดหนึ่งเลย
ไม่เลย ใช่ อันนี้มันเป็น เพื่อนรัก ตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเพื่อนจากเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนจนแบบดูแลกันจนแบบรักเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เหมือนกับเจฟอลันเลย
สนุกไหมพี่สายการมาเล่นการเล่นซีรีส์เรื่องนี้สำหรับพี่สายเอง
ก็สนุกครับสนุกดีเพราะว่ามันก็เหมือน เราก็ได้เล่นบทอะไรใหม่ๆได้เจอกับตัวละครใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ช่องใหม่ๆสำหรับพี่สายเป็นไง
อะไรนะครับ
ช่องในซีรีส์เรื่องนี้สำหรับพี่สายเป็นไง
สำหรับผมในเรื่องนี้เหรอฮะ อืม ยังไงดี
ความแปลกใหม่ที่เราจะต้อง
ใหม่ๆที่เราเจอ
เรียนรู้กับมันกับซีรีส์เรื่องนี้
เรียนรู้กับมัน อย่างที่บอกว่าบางอย่างมันไม่ได้ไกลตัวมากอะครับก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่มันจะต้อง ลงไปลึก
ใช่ไหม
กับการศึกษาตัวละครอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันก็จะมีปัญหาบางอย่างที่เราก็ต้องคิดว่าแบบถ้ามันหนักขนาดนี้เป็นอินดี้จะทำยังไงอะไรเงี้ย
ต้องเล่นกับรุ่นใหญ่ๆหลายคนเหมือนกันเป็นไงพี่สายได้เรียนรู้ได้อะไรจากเขามาบ้าง
จริงๆต้องบอกเลยเรื่องนี้ผมเจอนักแสดงน้อยมาก
เอ้าจริงเหรอเอ้า
ใช่
เออก็อยู่คนเดียว
ไม่รู้เลย
แทบจะเป็นแบบ เบื้องหลัง ของตัวเมย่าอ่ะ คอยดันคอยแบบคอย support เขาอยู่ข้างหลังมากกว่า
แต่แน่ๆคือเจอพ่อเมย่าแน่เจอ
เจอเจอแน่ๆครับ
เป็นไงฮะ
ก็
การทำงานกับรุ่นใหญ่
เจอก็ไม่ได้คุยด้วยซ้ำ
อืม
เหมือนเจอผ่านๆเหมือนเจออะไรเงี้ยเฉย
ไม่ได้มีสิ่งที่ต้องไปปะทะหรือว่าอะไรกัน
ๆใช่ครับตัวอินดี้ไม่ได้ในเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าคนอื่นเขามีปัญหามีอะไรหมดตัวอินดี้ไม่ต้องไปปะทะกับใครเลย
มาตาแข่งกับแพ้
ใช่ปะทะกับแพลวอย่างเดียว
แต่คนเดียว
แค่แมวอย่างเดียว
ครับผม
อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
Pit Babe
ครับผม
ตอนนี้ไป EP ไหนแล้วพี่สาย
ตอนนี้ EP 4แล้วก็ เสิร์ฟหวานละ
อืม
จากขมกลับมาหวาน
อ่า
ก็รอดูต่อไปเพราะว่า มันยังอีกยาวไกล
อืมเป็นไงบ้างสำหรับพี่สายสำหรับซีซั่น2สำหรับ Pit Babe
ก็สนุกครับสนุกรู้สึกว่า สนุก กว่า ตั้งแต่การทำงานแล้วสนุกกว่าตอนที่เป็นซีซั่นหนึ่งเพราะว่าเรื่องราวมันเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็
อืม
ตัวอลันได้มีมุมอื่นๆได้เล่นมากขึ้น
แสดงว่าตัวอลันมีหลายช็อตมีหลาย layer ที่จะต้องเล่นในซีรีส์สองซีซั่นสอง
ใช่ครับในซีซั่น2เพราะว่าจากที่อลันจะกลายเป็น คนที่คอย support น้องเฉยๆหรือคอยตามแก้ปัญหาให้น้องๆหรือแบบมึนๆอะไรเงี้ยซีซั่นนี้อลันจะเป็นคนที่ ลงไปจัดการด้วยตัวเองแบบจริงจัง แก้ปัญหาเองโดยที่ไม่ปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสิร์ฟหวานขนาดไหนสำหรับที่จะได้เห็นกัน
เวลาหวานมันก็หวานมากอ่ะแต่เวลาขมก็แบบ
เออ เออผมปี
ขมปีอยู่
เป็นแฟนว่าไงบ้างเป็นแฟนว่าไงกระแส
เออ ก็ มามีน้องพลเขาก็จองหัวผมอยู่ <laughs> กากบาทหัวผมอยู่ก็
อ่า
แต่พอเสิร์ฟหวานเขาก็โอเค
อ่าเขาก็ happy เข้าใจ
อ่า ใช่ แต่ก็ต้องรอดูต่อไปเพราะว่า ในซีซั่นนี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่คู่ผมมันเป็นทุกคู่
มันมีหลายรส
เออ
ใช่หลายรสครับผม
ก็รอลุ้นรอ
รอดูรอดู
ความเข้มข้นที่จะมีต่อไปนะหลังจาก EP 5 EP 6จะไปเรื่อยๆเลยเหรอแบบหนัก
มันจะเป็นความเข้มข้นที่ ทุกคนคิดไม่ถึงด้วย
อ่ะคุณคาดเดาไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
อืม
ว่าใครจะไปเข้มทางไหนใครจะไปหวานใครจะไปขมทางไหน
อืม อย่างคู่เรานี่จะมีกลุ่มอีกไหมฮะ
มี ปัญหาชีวิตคู่
สลับไปสลับมาเหรอ
สลับไปสลับมา
ไบโพล่า
ใช่ ครับผม
เป็นไงกับการที่ต้องทำงานไอ้ความกระแสที่เข้ามาเรากับการความทุ่มเทที่เราทุ่มเทไปกับซีซั่นสอง
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบสนุกไปกับมันชอบในซีซั่น2อะไรอย่างเงี้ยครับก็ หายเหนื่อย
เออถ้าเปรียบเทียบระหว่างซีซั่นแรกกับซีซั่นสองในความรู้สึกของพี่สายเป็นไง ความรู้สึกที่กระแสที่เข้ามา
ในซีซั่นแรก ผมว่าทุกคนอาจจะสนุกกับการที่ เคยอ่านนิยายหรือว่าอาจจะเป็นการที่ซีรีส์ที่มันน้อยคนที่จะเห็นเกี่ยวกับแข่งรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอเป็นในซีซั่น2อย่างที่บอกว่ามันมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมจากการที่นอกจากการแข่งรถกับ พลังวิเศษที่มันอัปเกรดขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องราวที่มันเข้มข้นมากขึ้น
ฝากอีกทีพี่สายกับที่
ครับผมก็ฝาก Pit Babe 2ครับ
มายา
แล้วก็มายาด้วยแล้วก็ มาทางมายาก็ติดตามได้ทุกวันพุธครับเวลา2ทุ่มทางวิวครับผมแล้วก็ Pit Babe 2ทุกวันศุกร์ครับ 4 ทุ่ม 15ทางช่องวันแล้วก็เวอร์ชัน uncut ครับผมติดตามได้ครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บ